วันนี้พามาแวะชิมข้าวแกงปักษ์ใต้พุนพิน กับข้าวจานละ ยี่สิบ บาท หน้าตาดีใช้ได้เลยล่ะ เหมาะเป็นอย่างมากสำหรับคนที่อยากกินกับข้าวหลายอย่าง แต่ว่าไม่ได้มาเป็นกลุ่มใหญ่ สั่งกับข้าวมาสามอย่าง มีเล้งแซบ อันนี้จะ สี่สิบ บาท ของพิเศษหน่อย คั่วกลิ้ง ผัดหมู ผัดเผ็ด เล้งแซบนี่ที่อื่นก็ราคานี้ก็ไม่ค่อยได้นะ รสชาติดี ผักหนึ่งชุดพร้อมน้ำพริกกะปิ สิบห้า บาท เรามาเตรียมกินกันเลย นี่ หลายอย่าง ผัดหมู อันนี้คั่วกลิ้ง แล้วก็นี่พริกกะปิ ก็เล้งแซบ สบายสบาย ไม่ต้องคิดมาก ขอกินก่อนแล้วครับ กินเสร็จแล้ว เพิ่งเห็นว่ามีเมนูแนะนำเป็นคากิด้วย สี่สิบ บาท แม่เสียดายเดี๋ยวโอกาสหน้าว่ากันใหม่ ร้านเป็นแบบร้านอาหารสำหรับคนเดินทางผ่านทาง ข้าวจานละ สิบ บาท เติมได้ไม่อั้น แต่อย่าให้เหลือกันแล้วกัน ก็คือหมดแล้วก็ไปเติมได้ เหมาะสำหรับคนกินข้าวเยอะ แต่กินไม่น้อยก็ สิบ บาทก็ราคาปกติโอเคนะครับ วิ่งมาสุดทางธนบุรีปากท่อแล้วเลี้ยวซ้ายเพชรเกษมที่จะลงใต้ สักแค่ สอง กิโลเท่านั้นแหละ ใกล้ๆแยกนั้นน่ะ ก็จะเจอร้านนี้ ติดตามอาหารราคาไม่แพงแต่อร่อยได้ในตอนต่อๆไปนะครับ